อ่ะค่ะวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับแฟนๆค่ะเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
อ่ะพี่โบเป็นยังไงบ้าง
แฟนๆก็
สนุกสนาน
เนาะเป็น แฟนๆโทษโทษโทษลูกโทษลูก
โทษครับ ให้พี่นกให้พี่นก เชิญครับเชิญครับ
ก็แฟนๆก็คือแบบอยากมาเจอคนที่นักแสดงที่เขารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกสนานน่าเอ็นดูน่ารักดี
พูดถึงความสำเร็จของละครหน่อยพี่นกเป็นยังไงบ้างกับ feedback
ก็จริงๆแล้วต้องขอบคุณนะคะกับละครเรื่องใต้เงาตะวันซึ่งจริงๆแล้วแบบพี่ว่าเป็นงานที่ยากอ่ะเป็นงานที่ยากเพราะมันมีหลายมิติในงานชิ้นนี้ มีหลายประเด็นในการเล่างานชิ้นนี้แล้วก็นักแสดงก็คือจะตกแบบ มันยากตั้งแต่ขั้นตอนการเลือกแล้วแล้วก็ตอนนี้คือพอมาแบบมาจบลงตรงทุกท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้ ได้พี่ตู่มาร่วมงานกับช่อง3ครั้งแรกแล้วก็เป็นพี่น้องกับหมากคือทุกอย่างเนี่ยมัน happy แล้วก็คือแบบพอทุกอย่างถ่ายเสร็จเรียงร้อยตัดต่อออกไปแล้วเนี่ยพี่ดูงานแล้วพี่มีความสุขอ่ะพี่ว่าแบบ มันเหมาะสมมันเข้มข้นมันสนุกสนานไปตามรูปแบบของเรื่องและเป็นละครโรแมนติกดราม่าแบบนี้
ถือว่าชื่นใจใช่ไหมคะกับ
ใช่ใช่แล้วยิ่งคนทำงานเขาเต็มที่กับงานเราเป็นผู้ผลิตอยู่เบื้องหลังเนี่ยนะเราก็จะแบบ ต้องบอกว่าดูงานก็มีความสุขแล้วอะค่ะแล้วก็ feedback ที่ได้รับกลับมาก็ทำให้เรารู้สึกแบบ เขาอึ้งกับ สิ่งที่นักแสดงทำออกไปเขาชื่นชมกับเรื่องแล้วก็กำลังไล่ตามเรื่องอยู่ว่าเรื่องจะเล่าไปในทางไหนและเฉลยอะไรออกมาเป็นยังไงเนี่ย เรารู้สึกว่าสนุกด้วยลุ้นตามด้วยตอนนี้ค่ะ
พูดถึงพี่ตู่นิดนึงค่ะกับการมาร่วมงานช่องสามครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับก็จริงๆเป็นเรื่องที่3ที่ได้มาร่วมงาน
อ๋อขอโทษ
แต่ว่าไม่เป็นไรครับแต่ว่าก่อนสองหน้า เรื่องสองหน้าก่อนหน้านี้ก็คือนานมากแล้วครับแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานอีก
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องนี้ที่ character มันมีอะไรมากกว่าสิ่งที่คนจะเคยเห็นผมเล่นปกติคนก็จะให้มาเล่นเป็นผู้ชายอบอุ่นธรรมดาตามที่เขามองเราแต่ว่าเรื่องนี้มันมีอะไรซับซ้อนที่รู้สึกว่าเล่นแล้วสนุกแล้วก็ชอบครับชอบดูคอมเมนต์ที่คนเขามาด่า
ค่ะ
character ผม
นี่ไงนี่ไง
คือพอเขาเลิกเขียนว่าพี่ตู่แล้วเขาเขียนเป็น character แล้วเขาด่าแล้วอะเรารู้สึกว่า
อ่าอ๋อ
ประสบความสำเร็จ
ชื่นใจนะ ครับ
เจ็บนิดนึงนะแต่ก็ประสบความสำเร็จ
<laughs> ใช่
จึกๆนิดนึงครับผม
ค่ะอ่ะพี่โบเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้ลีน่า
ค่ะเรื่องนี้ลีน่าก็เต็มที่ค่ะ จริงๆก็เต็มที่ทุกคนแหละค่ะ เพราะว่าพี่ๆก็คอยปั้นให้เราเป็นแบบ เป็นหญิงเนาะ
อืม เออ
เป็นแบบเป็นลีน่าจริงๆอย่างเงี้
เป็นดีน่า
สรุปเป็นปะเนี่ย
ยค่ะ
เป็นผู้ชายหรือเปล่า
อ๋อ
ผมเตะบอลเก่งครับ เออค่ะนั่นแหละก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกแล้วก็ชอบมากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่แบบว่า
อืม
ดูแลเราดีมากจริงๆค่ะขอบคุณค่ะจุ๊บ
ครับ
คุณกรณ์ล่ะคะมาทุ่มสุดตัวมากเรื่อง
ครับเต็มที่ครับชอบชอบเราก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างยากจริงๆอะนะอย่างที่พี่นกพูดแล้วก็บังเอิญว่าเราก็แบบ
ทุ่มเต็มมือ
เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาพอสมควรเราก็เลยแบบมาใส่เรื่องนี้เต็มที่ไปเลยแล้วก็บทก็ดีด้วยมากๆครับผมก็ ยังไงก็ผมก็เต็มที่อยู่แล้ว เนาะ
spoil อีกครึ่งเรื่องหลังจากนี้หน่อยค่ะแฟนๆจะได้เห็นอะไรคะพี่โบ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่ากรรมกำลังทำหน้าที่ของมัน อาจจะมาช้าหรือว่าอะไรใดๆแต่ว่าตอนนี้มันจะค่อยค่อนข้างเรียกว่าอะไรนะมันกำลังเฉลยปมของมันทีละปมแล้ว
อืม
คือมันต้องจับตาดูทุกนาทีอะค่ะเพราะว่านับจากนี้ไปนับจากตั้งแต่วีคที่แล้วแล้วอะมันคือแบบดราม่าพี่น้อง
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
ดราม่า
ครับ
ปมต่างๆฆาตกรรมแล้วก็ปมของครอบครัวอะไรเนี่ยมันจะถูกเปิดเผย
อืม
ก็ อย่างที่บอกว่ากรรมกำลัง
แม่แป๊บนึงสายหลุดสายหลุด
ทำตามหน้าที่
โอ้โห
มาแล้วค่ะอีกรอบนึงแม่
อันนี้เป็นบอดี้การ์ดอันนี้เป็นบอดี้การ์ด
<laughs>
ก็อย่างที่บอกค่ะกรรมกำลังทำหน้าที่ของมันดูว่า ใครคือคนวางยา
อืม
ฆ่า
อืมใช่
พ่อรีน่า
ดูจากสายตา
ดูจากสายตา
โอเคอ่ะพี่โบพี่บางฝากทิ้งท้ายหน่อยละกัน
ครับผมก็ช่วยเชียร์หน่อยละกันเพราะว่าครึ่งหลังแล้วเนาะเราก็จะได้รู้ตัวตนที่แท้จริงแล้วก็ให้กำลังใจเราด้วยว่าให้กำลังใจตัวละครกรด้วยว่าแบบเฮ้ย จะช่วยใครดีนะสองจิตสองใจไปทางไหนดีนะครับผมก็นะเชียร์กันด้วยครับ
ใช่
ค่ะ
ความหวานพระนางก็ยังเข้มข้นขึ้นต่อเนื่องนะคะ
อืม
มันจะเข้มทุกบทบาทอะค่ะตอนนี้
ก็
อืม
มันก็อาจจะมีความขัดแย้งเข้ามาแต่ว่าทุกบทบาทมันถูกเคี่ยวจนมันต้องเปิดเผยแล้วอะ
อืม
โอเคนะคะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ